ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว มีเมฆเทาๆ ให้น้องได้เจอ ไอ้พ่ออีแม่ข่อย นี่มันตอมดีนะแมงวัน แมงวันตอมตี แมงบีตอมเป้ บ่เป้ จะมาตอมกูอย่างมั่วห่านี่ก็ได้ บ่เป้ วุ่นวายกับชีวิตกูสั้น บ่เป้ว่าบ่ ต้องยืนดัน ถ่ายก็ต้องถ่ายเหนือลม พ่อแม่เอ้ย ถ่ายใต้ลมบ่ได้ บ่เป้เอ้ย หวาน แต่ลองฟ้อนท่าน่ะ หนูถ่ายยกย่างยกดู มึงฟ้อนดู ยกย่างยกดูเร็วๆ เอาบ่ได้เรียกโครงไก่ มึงจะบอกโครงไก่อะน่ะ เอาอยู่ก็ต้องฟ้อนก่อนเร็วๆ มือขึ้นมาสิเร็ว ยกย่างยกเข้าป่าฟอแลบไปเลย ฮะ ฟ้อนบ่เป็น แต่ว่าเฮ็ดอย่างอื่นเป็น เฮ็ดหยังเป็นแน่ ฮะ ยกตัวอย่างเช่น คันเขาสุกลงนั่นในป่าเนี่ย มึงก็นอนลงเลยเห็นบ่ มึงสุกโลด มึงแบบยากสุกกว่านี้ มึงกล้านำกูนำ มึงกล้า มึงก็แล้วว่าตีมบ่เป้ มุมเก่าที่เก่าเวลาเก่า เกาหัว หนูบ่ยอมบ่เป้ เปียงผ้าคือบ่มาบิณฑบาตบ่ คันพระมาบิณฑบาตเป้ก็สิได้ก่อนหมู่เด้ เพิ่นได้ก่อนพระบ่เป้ สิให้ก็ให้แน่นบ่
ให้ก็ให้แน่
ปาด มึงขู่กูติ มันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกูตะเศร้าตะแซวแต่เป้กูถามนะเถอะ สายตา สายตาอ่านกิน จ้องมองตาไม่รู้ว่าเป้คิดอะไร อ่านกินโครงไก่ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ปูเป้ดาวยั่ว เอามาเอาเร็ว มาเอาเร็ว อ่ะ ย่าง ย่าง ย่างนำหน้ากูดู ย่างนำหน้า เดี๋ยวเขาจะว่ากูถ่ายแตะหมึกนั่น สุดเก่าอันนั้น อ่ะ ย่างมา ย่างมาเร็ว ปูเป้ดาวยั่ว ดาวยั่ว ยั่วยวนกวนอารมณ์บ่เป้ มาหยังลูกหล่า
มาเอาโครงไก่
เน้นโครงไก่อย่างเดียว
แม่น
อย่างอื่นบ่เอา
บ่
โครงไก่เนี่ยบ่ว่าเอาไปแค่ 5 นาทีเท่านั้นแหละ มีคนถ่าซื้อแล้วแม่นบ่ พ่อแม่เลยว่าแน่นอนแต่อีพ่ออีแม่ข่อย เดี๋ยว อันนี้ไปกินนำเนี่ย เอาแกงส้มอมผวาไปกินนำนี่ห่ามึง อ้าย เอาตีนี่ห่ามึง ทายอยู่ไอ้ฮีดัง อ๋อ แมงวันมันมากระดอกกระเดี้ยกูนี่มันบ่เป้